สวัสดีค่ะ กลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับ Kru Nu นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 กันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องการคูณและการหารเศษส่วนนั่นเองนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นการคูณการหารของเศษส่วนและจำนวนคละตอนที่ 1 กันนะคะ ซึ่งในเรื่องการคูณการหารของเศษส่วนและจำนวนคละนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะ ก็คือการคูณ เศษส่วนและจำนวนคละกันนะคะ และการคูณเศษส่วนและจำนวนคละ ที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะเป็นแค่การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนและก็การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนั่นเองนะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เอาเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ เรื่องการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนก่อนนะคะ การคูณเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนในเรื่องนี้ก็คือการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ ตัวอย่างที่ครูมานะคะ ก็จะบอกว่าลิสาดื่มน้ำครั้งละเศษ1/2แก้วจำนวน3ครั้ง ลิสาดื่มน้ำไปเท่าไรนะคะ จากรูปนะคะที่ครูเอามานะคะ ก็คือน้ำ3แก้วใช่ไหมแต่ละแก้วก็คือ เป็นเศษ1/2แก้วนะคะ ทั้งหมด3ครั้งก็คือ3แก้วนั่นเองนะคะ ฉะนั้น จากรูปนะคะก็จะเขียนแสดงได้ว่าเศษ1/2บวกเศษ1/2บวกเศษ1/2ก็เท่ากับ เศษ3/2ใช่ไหมคะ ส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วก็คือเอา เศษบวกกันได้เลยใช่ไหมคะ จากที่เราเรียนผ่านมาในหน่วยที่1ใช่ไหมคะ เรื่องการบวกเศษส่วน ตัวส่วนเท่ากันอยู่แล้ว เราก็บวกตัวเศษอย่างเดียวก็คือก็จะได้เท่ากับเศษ3/2แก้วนั่นเองนะคะ เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณก็จะได้ แบบนี้นะคะ ก็คือ3คูณเศษ1/2เท่ากับ เศษ3/2นั่นเองนะคะ วิธีคิดคำนวณนะคะ เราก็จะมาดูว่า ทำไมถึงเป็น3ก็ทั้งหมดมันเป็นกี่แก้วคะ3แก้วใช่ไหมคะ3ครั้งใช่ไหมคะ ก็คือ3แก้ว ฉะนั้น3แก้ว ก็คูณด้วยเศษ1/2แก้วนั่นเองนะคะ แต่ละแก้วก็คือครึ่งแก้วใช่ไหมคะ วิธีคิดคำนวณก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น3คูณเศษ1/2เท่ากับ3คูณ1ส่วนด้วย2นั่นเองก็เท่ากับเศษ3/2นั่นเองนะคะ นำจำนวนนับคูณกับตัวเศษโดยตัวส่วนยังคงเดิมนะคะ ก็คือจำนวนนับใช่ไหมคะ ก็คือ3คูณกับ1 ส่วนก็ยังคงเดิมก็คือส่วน2เหมือนเดิมก็จะได้3คูณ1ก็ได้3ส่วนด้วย2เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ1เศษ1ส่วน2นั่นเอง1เศษ1ส่วน2มาจากไหนจำได้ไหมคะมันเป็นเศษเกินนะคะ มันเป็นเศษเกินเราก็จะต้องทำเวลาตอบเราก็ต้องตอบให้มันเป็นจำนวนคละก่อนฉะนั้นเราก็ต้องทำเศษเกินให้มันเป็นจำนวนคละ ใช่ไหมคะ ทำเศษ3ส่วน2เป็นจำนวนคละโดยนำ2ไปหาร3ก็จะได้1เศษ1ส่วน2นั่นเอง นะคะ ดังนั้นนะคะ คำตอบในข้อนี้ก็คือริสาดื่มน้ำไป1เศษ1ส่วน2แก้วนั่นเองนะคะ เราไปดูตัวอย่างถัดมากันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวอย่าง เราก็จะมาพูดถึงการคูณจำนวนนับ กับเศษส่วนนั่นเองนะคะทำได้โดยยังไงคะนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษโดยตัวส่วนของเดิมก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ3คูณกับ1ส่วนด้วย2เหมือนเดิมก็คือจำนวนนับ ก็คือ3คูณกับตัวเศษตัวเศษก็คือ1ส่วนคงเดิมก็คือ2ก็คือ3คูณกับ1ส่วนด้วย2นั่นเองนะคะ2นะคะเขาบอกว่าผลคูณที่ได้เป็นเศษเกินใช่ไหมคะเมื่อกี้มันเป็นเศษเกินก็คือ3คูณ1ได้3ส่วนด้วย2เหมือนเดิมมันเป็นเศษเกินอย่างที่ครูบอก เวลามันเป็นเศษเกินหาคำตอบได้แล้วมันเป็นเศษเกินฉะนั้นเวลานักเรียนตอบนักเรียนก็ต้องตอบให้เป็นจำนวนคละ นะคะเขียนคำตอบเป็นจำนวนคละก็จะได้เป็น1เศษ1ส่วน2นั่นเองใช่ไหมคะเหมือนที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านั้นในสไลด์ก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนก็คือทำได้โดยนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษส่วนคงเดิมนะคะผลคูณที่ได้เป็นเศษเกิน นะคะเราก็เวลาตอบก็ต้องตอบเป็นจำนวนคละแบบนี้นะคะถึงจะถูกต้องนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเวลามันเป็น จำนวนคละเสร็จแล้วตัวส่วนตรงนี้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังถ้ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนักเรียนก็อย่าลืมทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะคะ เราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะก็คือก็ยังอยู่ในการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนอยู่นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ ก็12คูณเศษ2ส่วน5นะคะก็จะได้เท่ากับ จำนวนนับคูณกับตัวเศษส่วนคงเดิมใช่ไหมคะก็จะได้เท่ากับ12คูณกับ2ส่วนด้วย5นะคะ บรรทัดถัดมาก็จะได้เท่ากับ12คูณ2ก็ได้24ส่วนด้วย5ใช่ไหมคะ มันเป็นเศษเกินฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันเป็นจำนวนคละนะคะก็จะได้4เศษ4ส่วน5นั่นเองนะคะ ก็จะตอบ4เศษ4ส่วน5นะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ 9 คูณ 2 ส่วนด้วย 3 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ นะคะ จำนวนนับคูณกับตัวเศษส่วนคงเดิมก็คือ 3 ก็คือ9คูณ2ส่วน3เท่ากับ9 2 18 ใช่ไหมคะ18ส่วนด้วย3มันเป็นเศษเกินนะคะก็ทำให้มันเป็นจำนวนคละ ใช้3หาร3หาร เอาตัวส่วนไปหารเศษใช่ไหมคะก็คือเอา3หาร3 1เป็น3 3 6 18ใช่ไหมคะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็นเศษ6ส่วน1เศษ6ส่วน1ก็เท่ากับ6นั่นเองใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ6นะคะ อีกแบบนึงนะคะก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะคะก็จะเป็น เศษ จำนวนนับคูณกับตัวเศษใช่ไหมคะก็คือ9คูณ2ส่วนด้วย3ซึ่ง ก็จะได้เท่ากับ นำ3ไปหารนะคะ3หาร9ลงตัวก็คือ3 1เป็น3 3 3เป็น9นั่นเองนะคะฉะนั้นบรรทัดถัดมาก็จะได้เท่ากับ3คูณกับ2ส่วนด้วย1ก็จะได้เท่ากับ3คูณ2ก็จะได้6เศษ6ส่วน1นั่นเองนะคะ คำตอบที่ได้ก็จะเป็นเหมือนกันใช่ไหมคะคำตอบเหมือนกันใช่ไหมคะเศษ6ส่วน1ก็คือเศษ6ส่วน1เหมือนกันคำตอบที่ได้ก็จะเป็น6ใช่ไหมคะก็ตอบ6เหมือนกัน เรื่องต่อไปนะคะเป็นการ คูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะคะการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะคะตัวอย่างนะคะโจทย์ที่ครูมาก็คือเศษ2ส่วน3ของไข่ไก่15ฟองเป็นไข่ไก่กี่ฟองนะคะ เศษ2ส่วน3ของไข่ไก่15ฟองเป็นไข่ไก่กี่ฟอง เรามาดูรูปกันเลยนะคะ แบ่ง15ออกเป็น3กลุ่มเท่าๆกันใช่ไหมคะ3กลุ่มเท่าๆกัน ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต้องการแบ่งต้องการเพียง2กลุ่มของจำนวนทั้งหมดใช่ไหมคะ2กลุ่ม2กลุ่มของจำนวนทั้งหมดมี3กลุ่มใช่ไหมคะ ก็จะได้ แบ่งออกมา2กลุ่มของจำนวนทั้งหมดใช่ไหมคะก็จะเป็น2กลุ่มของจำนวนทั้งหมดเหลืออยู่กลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะเราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณนะคะ ก็จะได้เศษ2ส่วน3คูณกับ15เท่ากับ10นั่นเองนะคะเราก็มาดูวิธี คิดนะคะว่าคิดยังไงนะคะ วิธีคิดที่1นะคะเศษ2ส่วน3คูณ15นะคะเท่ากับ ตัวเศษคูณกับจำนวนนับนะคะก็คือส่วนคงเดิมนะคะก็จะได้2คูณกับ15ส่วนด้วย3นะคะตัวเศษคูณกับจำนวนนับส่วนคงเดิมนะคะ2คูณ15ส่วนด้วย3เท่ากับ2คูณ15ได้30 30ส่วนด้วย3นั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเราก็จะ เวลาตอบนะคะมันเป็นเศษเกินใช่ไหมคะเหมือนกับตัวอย่างเรื่องคราวที่แล้วก็ที่มันเป็นจำนวนนับคูณกับเศษส่วน ฉะนั้นมันเป็นเศษเกินเราก็ต้องทำให้มันเป็นจำนวนคละก่อนที่จะตอบได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเอา3มาหารใช่ไหมคะ3หารทั้งเศษและส่วน ลงตัวนะคะ ฉะนั้น3 1เป็น3 30เป็น30ใช่ไหมคะหรือ ก็เท่ากับ10นั่นเองใช่ไหมคะก็เหมือนกับเศษ6ส่วน1ใช่ไหมคะคำตอบที่ได้ก็เป็น6เหมือนกันฉะนั้นอันนี้ก็เศษ10ส่วนด้วย1ก็จะตอบ10มันมีส่วนเป็น1แต่เราไม่นิยมเขียนนะคะ ทราบโดยอัตโนมัติว่า10ตรงนี้มันมีส่วนเป็น1นะคะ เราก็จะตอบ10ใช่ไหมคะต่อไปวิธีคิดที่2นะคะก็คือเศษ2ส่วน3คูณ15ส่วนตัวเศษคูณกับ จำนวนนับนะคะส่วนด้วย3คงเดิมใช่ไหมคะ เท่ากับ2คูณ5นะคะ2คูณ5นี่มาจากไหน3หายส่วนด้วย3หายไปไหน2คูณกับ5ก็มาจาก ตัวเศษก็คือ15หาร ด้วย3ได้ลงตัวนะคะได้ผลหารเป็น5นะคะ5ตัวนี้นะคะมาจาก3หาร15ตรงนี้นะคะได้เท่ากับ5นะคะ ดังนั้นนะคะ2คูณ5ก็จะได้เท่ากับ10นะคะ คำตอบเหมือนกันใช่ไหมคะวิธีคิดที่2นะคะ ดังนั้นเศษ2ส่วน3ของไข่ไก่15ฟองเป็นไข่ไก่10ฟองนะคะ การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะคะหาผลคูณโดยนำจำนวนนับนะคะคูณกับตัว เศษนะคะ จำนวนนับคูณกับตัวเศษหรือตัวเศษคูณกับจำนวนนับนะคะ โดยตัวส่วนยังคงเดิมนะคะหรือ นำตัวส่วนนะคะไปหารจำนวนนับก่อนนะคะ แล้ว จึงคูณกับตัวเศษนะคะแล้วแต่นะคะอย่างตัวอย่างก่อนหน้านั้นน่ะที่ครูเอามาก็คือเอาข้างล่างไปหารเอาตัวส่วนนะคะไปหารตัวเศษข้างบนนะคะหรือว่าจำนวนนับก็ได้นะคะถ้าหารได้ลงตัวนะคะแล้วค่อยเอาตัวเศษข้างบนมาคูณกันนะคะเหมือนกับตัวอย่างนี้นะคะถ้าเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็เปิดย้อนกลับไปดูอีกนะคะ ทำความเข้าใจไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบไปแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับเรื่องการคูณเศษส่วน นะคะ และจำนวนคละนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ